สวัสดีครับทุกท่าน ผมพรหมพงษ์ครับ ครับผมวันนี้จะเอาพระ เหรียญตะกั่ว พระ25 ศตวรรษมา ให้ทุกท่านดูกันเนาะ ก็ทุกท่านอาจจะรู้แล้วแหละว่า พระ25 ศตวรรษเขาก็ดูกันยังไงครับแต่ว่า จะเอามานำเสนอในแบบมุมมองของผมก็แล้วกันเนาะ ครับผม เหรียญ25 ศตวรรษเนื้อตะกั่วครับตามประวัติบอกว่าเหรียญ25 ศตวรรษเนี่ย สร้างเมื่อปี 2500 นะครับ สร้างในวาระกึ่งพุทธกาลประมาณนั้น จะมีคณาจารย์เรืองอาคมเรืองวิชามา ปลุกเสกกันมากมายนะครับปลุกเสกกันถึง3 วัน 3 คืน ลักษณะทั่วไปก็คือเป็นพระปางลีลา ยืนอยู่บนฐานบัว แล้วก็ใต้ฐานก็จะมีฐานเขียงอีกชั้นหนึ่ง บนเศียร รอบเศียรพระก็จะมีประภามณฑลรอบนะครับ ประภามณฑลแบบเปลวเพลิงเนาะ ครับผม พิมพ์ที่อยู่ในมือผมไม่แน่ใจว่า พระ25 ศตวรรษเนี่ยเขามีกี่บล็อกกี่พิมพ์นะครับเพราะว่าเขาสร้างมาเยอะ จากดูจากในประวัติ ก็ เนื้อชินนะครับเนื้อชิน2 ล้านกว่า2,400,000 กว่าองค์นะ เนื้อดินก็2,400,000 กว่าองค์เหมือนกันครับ แล้วก็จะมีเนื้อพวกเนื้อพิเศษเช่นเนื้อทองคำเนื้อนาคเนื้อเงิน อีกจำนวนหนึ่งนะครับอีกจำนวนหนึ่งเอาแบบคร่าวๆเนาะ ในมือผมนี่มันในมือผมเนี่ยจะ บล็อกเป็นบล็อกที่ว่าตรงบริเวณระหว่างฐานบัวกับฐานเขียงอาจจะมีจุด ผมไม่แน่ใจว่าเป็นบล็อกอะไรเขาเรียกทาง ส่วนกลางเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะเขาจะมีจุดอยู่ตรงนี้ ครับผม แล้วด้านหลัง <coughs> ด้านหลังเขาก็จะมีแบบ เป็นรูปร่างคล้ายๆหยดน้ำตรงนี้ เขาเรียกอะไรเขาเรียกเข็มหรือเปล่าเขาเข็มเปล่าตรงนี้ ครับผม แต่ก็ ไม่สำคัญครับแต่ จุดที่สมควรที่จะจดจำก็คือสำหรับผมนะสำหรับแนวทางของผมนะในการสะสมของผมนะ บริเวณประภามณฑลรอบเศียรพระเนี่ย เขาจะไม่เป็นขีดเป็นเส้นเฉยๆเขาจะ ตรงเนี้ยเขาจะ slope ลงไปเป็นสันแล้วก็ slope ลงไปหาองค์พระองค์เศียรพระนะ จากขอบจะทำมุมค่อยๆ slope ลงไปหาองค์พระนะ ที่สมควรจดจำก็คือ ถ้าจะเป็นเปรียบเทียบก็เหมือนกับ เป็นแอ่งของพระกีบบัวประมาณนั้นนะฮะพระกีบบัวกำแพงเนาะพระกีบบัวกำแพงก็จะเป็นแอ่งแบบนั้น บริเวณนี้ก็จะเป็นแอ่งเนาะ อันดับแรกที่สมควรจดจำเนาะ อันดับสองริ้วจีวรครับ ริ้วจีวรบริเวณนี้ต้องมีความคมชัดแล้วก็มีมิติเป็นของเขานะฮะ เป็นถึงจะสึกขนาดไหนก็ต้องเห็น ความคมชัด แล้วมีมิติไม่เบลอนะตรงนี้ต้องคมไม่เบลอนะอันดับแรก อันดับที่สองนะครับตรงนี้คืออันดับที่สองตรงริ้วจีวร อันดับที่สามก็คือ ข้างๆพระบริเวณนี้ ข้างๆตะแคงมาเขาก็จะเห็น ข้างๆองค์พระตั้งแต่ปลายมือฝั่งตรงเนี้ย ลงมา ข้างๆจนถึงบริเวณ ชายจีวรตรงนี้ บริเวณนี้เขาจะเกิด มีลักษณะเป็นเสี้ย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 นนะฮะ เสี้ยนเสี้ยนไม่ใช่เสี้ยนขวางนะครับเสี้ยนยาวๆตามองค์พระลงมาเป็นเสี้ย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 น ตรงนี้ฮะ ที่สมควรจดจำเนาะ ตรงนี้สำคัญ นะที่สมควรจดจำก็คือตรงนี้ ครับผม ส่วนด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ก็คือมียันอุณาโลม องค์หนึ่งอยู่บนด้านบนแล้วก็ยันใบพัดยันสามยันใบพัดอยู่ข้างล่าง แล้วก็ตรงนี้ เป็นอุลงอุขึ้นอุลงแล้วก็มียันใบพัด เนาะ ครับผมย้ำอีกทีนึงนะครับ วิธีการพิจารณาหรือวิธีการสังเกตพระเหรียญ25 ศตวรรษเนื้อชินหรือเนื้อตะกั่วก็มีตรงนี้ครับก็จะเป็นแอ่ง เขาจะทำตั้งแต่ขอบประภามณฑลเนี่ยเขาจะค่อยๆ slope ลงไปหาเศียรพระก็คือ เขาจะเป็นแอ่งแอ่งก็คล้ายๆกับ เป็นแอ่งพระกีบบัว ที่จังหวัดกำแพงนะ แอ่งแบบนั้น อันดับสองก็คือริ้วจีวรตรงเนี้ย เขาจะมีความคม เป็นมิติแล้วก็มีความคมชัดเจนนะครับถึงจะสึกตรงไหนก็ต้องเห็นครับถ้าเห็นตามซอกตรงเนี้ยคมมากเลย ตรง ริ้วจีวรตรงอื่นก็ธรรมดาทั่วๆไปก็ไม่ค่อยคมเท่าไหร่แต่ตรงเนี้ยต้องคมกิ๊บเลย อันดับที่สามก็คือ ตั้งแต่ปลายมือตรงเนี้ย มาถึงชายจีวรด้านล่างตรงขอบตรงเนี้ยแต่ถ้าตะแคงดูนะ จะเห็นเป็นเสี้ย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 นแนวยาว แนวยาวลงมาถึงข้างล่างเลยนะ วิธีการสังเกตพระ 25 ศตวรรษเนื้อตะกั่วนะครับผม หลายๆท่านอาจจะรู้แล้วล่ะครับ เพราะว่าพระ25 ศตวรรษนี้ก็สร้างมาเยอะเนาะ สร้างมาเยอะก็ที่ผมไม่รู้ก็คือมีกี่บล็อกกี่พิมพ์แค่นั้นเองเพราะมันสร้างเยอะจัด เนื้อดินก็2 ล้านกว่า2,400,000นะ เนื้อทอง เนื้อชินก็2,400,000นะเยอะมากก็ถือว่าเป็นพระดีราคาถูกนะพระดีราคาถูก เนื่องจากพิธีการสร้างใหญ่แล้วก็คณาจารย์ที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีวิทยาคมที่แบบ แก่กล้ามาปลุกเสกกันเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับพระ25 ศตวรรษนะครับ ครับผม วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ลืมอีกบอกอีกอย่างหนึ่งก็ บางทีเขาก็จะมี กรอบดั้งเดิมนะครับเลี่ยมมาจากดั้งเดิมจากวัดเลยแบบนี้ กรอบเขาดั้งเดิมก็จะเป็นอย่างนี้ ห่วงเป็นห่วงเชื่อมห่วงเชื่อมป่ะ ห่วงเป็นห่วงเชื่อมครับห่วงเชื่อม กรอบด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้ส่วนกรอบด้านหลัง องค์นี้กรอบด้านหลังเขาจะถูกตัดเขาจะตัดไอ้ พระธรรมจักรออกธรรมจักรจะมีอยู่ตรงนี้ กรอบดั้งเดิมก็จะมีธรรมจักรอันนี้เขาตัดออกนะ เขาจะตัดกรอบไอ้ตรงที่เป็นธรรมจักรอยู่ข้างหลังตรงเนี้ยเขาจะตัดออก แต่ส่วนอื่นก็คือ แท้ดั้งเดิมแล้วก็เก่าถึงยุค 2500 เลยครับ ครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ